ธนาคารยักษ์ใหญ่เริ่มเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ เรื่องนี้กระทบทุกคนในวงการแน่นอน กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Coin101 กันไว้ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญครับ เริ่มกันที่ภาพรวมบิตคอยน์ก่อนเลย ตอนนี้กลับมายืนเหนือ 114,000 ดอลลาร์สหรัฐได้ แต่ก็ยังดูแกว่งๆอยู่ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรครับ
นี่ถือเป็นสัญญาณบวกนะคะ แต่ความผันผวนก็ยังคงอยู่ ราคาต้องสร้างฐานให้มั่นคงกว่านี้ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญคือภาพรวมระยะยาวนะคะ ราคาปัจจุบันยังเคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันอยู่
ครับ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดแนวโน้มหลัก
ใช่ค่ะ มันบ่งชี้ว่ายังอยู่ในทิศทางขาขึ้น การเคลื่อนไหวช่วงนี้เหมือนเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของแนวโน้มนี้มากกว่า แล้วก็มีสัญญาณเตรียมกลับตัวกำลังก่อตัวอยู่ค่ะ
สำหรับคนที่ถือครองอยู่ควรจะตีความสัญญาณพวกนี้ยังไงดีครับ
ความอดทนเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ตัวชี้วัดทางเทคนิคกับปัจจัยแวดล้อม ยังสนับสนุนทิศทางขาขึ้นนะคะ คาดการณ์กันว่าเดือนสิงหาคม มีความเป็นไปได้ที่จะเห็นการขยับตัวขึ้น แล้วก็เป็นไปได้ที่จะเห็นจุดสูงสุดใหม่ภายในช่วงปลายปีนี้ การตัดสินใจควรมาจากตัวชี้วัดที่ชัดเจน ไม่ใช่ความรู้สึกที่ไปตามความผันผวนสั้น ๆ ค่ะ
ชัดเจนครับ แสดงว่าต้องมองภาพใหญ่ แล้วก็ติดตามตัวชี้วัดกันใกล้ชิด ทีนี้นอกจาก Bitcoin ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก ๆ คือการเข้ามาของสถาบันการเงินดั้งเดิมหรือ TradFi
ถูกต้องค่ะ มีรายงานจาก Ripple เปิดเผยตัวเลขที่น่าสนใจมาก คือระหว่างปี 2020 ถึง 2024 ธนาคารชั้นนำระดับโลกอย่างเช่น Citigroup JP Morgan Goldman Sachs หรือ SBI Group ของญี่ปุ่น พวกเขามีการลงทุนในสตาร์ทอัพด้านบล็อกเชนรวมกันถึง 345 ครั้งเลยค่ะ
345 ครั้งนี้ไม่น้อยเลยนะครับ เขาเน้นลงทุนไปในด้านไหนเป็นพิเศษครับ
ส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่เทคโนโลยีการแปลงสินทรัพย์เป็นโทเค็นหรือ tokenization บริการเก็บรักษาสินทรัพย์ดิจิทัลพวก custody แล้วก็ระบบชำระเงิน payments ค่ะ ที่น่าสังเกตคือแม้แต่ธนาคารขนาดใหญ่มาก ๆ ที่สำคัญต่อระบบการเงินโลก หรือ GSIB ก็เข้ามาลงทุนในดีลใหญ่ ๆ ที่มูลค่าเกิน 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหลายรายการเหมือนกัน
การที่สถาบันการเงินใหญ่ๆ พวกนี้เข้ามาลงทุนต่อเนื่อง แม้แต่ตอนที่ตลาดไม่แน่นอน มันสะท้อนมุมมองอะไรของพวกเขาครับ
สะท้อนความเชื่อมั่นชัดเจนเลยค่ะ ว่าพวกเขามองเทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำหรับอนาคตของระบบการเงิน ไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วก็ไป การเข้ามาลงทุนต่อเนื่องแม้ในช่วงตลาดขาลง เป็นการยืนยันมุมมองระยะยาวของเขา แล้วก็เป็นปัจจัยบวกที่แข็งแกร่งให้กับอุตสาหกรรมโดยรวม การยอมรับนี้ก็เน้นย้ำความต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่มั่นคง ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องถัดไปได้เลยค่ะ
ครับ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานก็น่าจะเชื่อมโยงกับการแข่งขันของแพลตฟอร์ม Layer 2 ที่กำลังเข้มข้น มีความเคลื่อนไหวเด่นๆ อะไรบ้างครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ Base ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Layer 2 บน Ethereum ที่พัฒนาโดย Coinbase หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็เหมือนเป็นทางด่วน ช่วยให้ Ethereum ทำงานเร็วขึ้น ถูกลง ตอนนี้ Base กำลังมีอัตราการสร้างโทเค็นใหม่รายวันแซงหน้า Solana ไปแล้วนะคะ แรงขับเคลื่อนสำคัญก็มาจากการเติบโตของ Zora Creator Tokens ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจสำหรับผู้สร้างสรรค์หรือ Creator Economy ค่ะ
จุดนี้น่าสนใจนะครับ การเติบโตของ Base ดูเหมือนจะมาจากประโยชน์ใช้สอย การใช้งานจริง ๆ ซึ่งต่างจากบางส่วนของ Solana ที่การเติบโตเคยมาจากกระแสเหรียญมีม
ตรงประเด็นเลยค่ะ การเติบโตของ Base มีพื้นฐานจากการใช้งานประโยชน์ใช้สอยที่ชัดเจนกว่า ซึ่งแตกต่างจากกรณีเหรียญมีมที่มักจะเกี่ยวกับการเก็งกำไรสั้นๆ แล้วก็มีความเสี่ยงสูงกว่าด้วย การเติบโตแบบเน้นประโยชน์ใช้สอยแบบนี้ มีแนวโน้มที่จะสร้างระบบนิเวศที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาว แต่ก็ต้องระวังความเสี่ยงสำหรับผู้ใช้ใหม่ๆ ที่อาจจะเข้ามาในระบบนิเวศที่โตเร็วแบบนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
มาถึงประเด็นสุดท้ายที่มีการพูดถึงกันเยอะ คือกรณีของ Trump Media ที่ประกาศแผนจะออกโทเค็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ Trump Media ประกาศแผนออก Utility Token ซึ่งเป็นโทเค็นประเภทที่ออกแบบมา เพื่อให้ใช้ประโยชน์หรือรับสิทธิ์บางอย่างภายในระบบนิเวศของ Truth Social และก็บริการ Streaming Truth Plus การประกาศนี้เกิดขึ้นทั้งๆที่บริษัทก็ยังรายงานผลประกอบการขาดทุนอยู่ค่ะ
สำหรับกรณีแบบนี้มีข้อควรพิจารณาอะไรเป็นพิเศษไหมครับ นอกเหนือจากการประเมินโครงการทั่วไป
สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องประเมินพื้นฐานโครงการอย่างเข้มงวดเลยค่ะ ต้องแยกแยะระหว่างชื่อเสียงของบุคคลกับศักยภาพจริง ๆ ของเทคโนโลยีและแผนธุรกิจ ต้องพิจารณาว่าโทเค็นนี้มีประโยชน์ใช้สอยที่ชัดเจนยั่งยืนจริงหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ประเมินความเชี่ยวชาญของผู้บริหารโครงการในด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนโดยตรง ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงด้านอื่น ความผิดพลาดในการบริหารจัดการจากคนที่ไม่เข้าใจเทคโนโลยีอย่างแท้จริง เคยสร้างความเสียหายให้โครงการที่ริเริ่มโดยคนมีชื่อเสียงมาแล้วในอดีตนะคะ การตัดสินใจลงทุนต้องมาจากพื้นฐานไม่ใช่ความนิยมค่ะ
เป็นข้อเตือนใจที่ดีมากครับ ต้องพิจารณาจากเนื้อแท้ของโครงการเสมอ
ภาพรวมทั้งหมดนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงตลาดที่กำลังพัฒนาแล้วก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ การเข้ามาของสถาบันการเงิน การเติบโตของโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของอุตสาหกรรมนี้ไปเลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็นำไปสู่เรื่องที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่า เมื่อเส้นแบ่งระหว่างการเงินแบบดั้งเดิม กับดิจิทัลเริ่มเลือนรางลง อะไรคือโอกาส และความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าสำหรับทุกคน ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับ อย่าลืมติดตามช่อง Coin101 สำหรับมุมมองที่เฉียบคมก่อนใคร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ